และที่นี่ก็คือโรงพยาบาลลาลาชาว โรงพยาบาลแห่งนี้ให้กำเนิดเด็กๆมาหลายชั่วอายุคน เด็กๆทุกคนที่นี่สุขภาพแข็งแรงดี ได้เวลาพาเด็กน้อยไปหาคุณแม่แล้ว แว่นตาเนี่ยไม่ค่อยชัดสักเท่าไร คงจะต้องไปเปลี่ยนเลนส์แล้วล่ะ เอาล่ะเบบี้น้อยมา สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะ ลูกของคุณทั้งสองสุขภาพแข็งแรง ฟิโอนานี่ครับ และคุณแจสมิน เลี้ยงลูกให้สนุกนะครับ เออเธอว่าลูกฉันเขียวน้อยเกินไปหรือเปล่า
หืม
งั้นสลับกันนะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พวกเราอยากจะรับเด็กไปเลี้ยง โอ้ พวกเรามีเด็กเยอะเลยนะ นี่ครับของคุณแล้ว เออดีจังเลย
Bye.
คุณหมอครับพวกเราก็อยากจะได้ลูก ได้ อันนี้จ้ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามีเด็กผู้หญิงเหลือไหม
Yes.
ในที่สุดหนูน้อยก็มีพ่อแม่แล้ว เอ๊ะแล้วเอาแว่นตาไปวางไว้ไหนนะคงจะไม่ทำอะไรผ่านหรอกมึง เราจะตัดกระดาษแข็ง จากนั้นก็ร้อยเชือกแล้วเจาะรู แนนซี่น่ะมีชีวิตยากจน ลูกรักเรากลับมาบ้านแล้วนะแม่มีพี่เลี้ยงเป็นแมวน้อยนะ เอ๊จะเอาลูกไว้ไหนดีเอาวางไว้บนเตียงคงตกแน่เลย โอ้ โอ้ยเกือบจะล้มแล้วสิเรา อ๋อฉันรู้แล้ว เราสามารถทำเปลได้จากกิ่งไม้แล้วก็เชือกพวกนี้แล้วหนูก็จะได้มีเตียงส่วนตัวของตัวเองแล้วนะ คุณแม่ร้องเพลงกล่อมจนกว่าหนูน้อยจะนอนหลับฝันดี และเด็กคนที่สองโชคดีหน่อยที่มีพ่อแม่รวยรวย เราจะมาทำเปลนอนที่ทำมาจากทองแท้ เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เธอขนาดนอนบนก้อนเมฆได้เลยเหรอเนี่ย ว้าวหิมะตกเป็นทองเลย ย้อมสีซะก่อน และนี่ก็คือคาถาวิเศษของเจ้าหญิงน้อย ตอนนี้เธอได้เป็นสมาชิกในครอบครัวคนที่รวยที่สุดในเมือง เวลาเธอออกไปเดินเล่น เธอก็จะนั่งอยู่ในรถเข็นทองแท้ ที่คฤหาสน์หลังนี้เศษเงินก็เหมือนกับเศษกระดาษทั่วไป คุณแม่คนนี้เลี้ยงลูกสาวของเธอให้มีชีวิตที่แสนสบายด้วยเงินมหาศาล เดี๋ยวแม่มานะจ๊ะลูกรัก และนี่ก็คือของขวัญไงจ๊ะ เอ้าหายไปไหนแล้ว นี่กลอรี่ เอามานี่สิจ๊ะ ว้าว นี่เธอจะกลายเป็นราชินีกันหรือไงเนี่ย แม่ดูสิ <laughs> น่ารักจังเลย เดี๋ยวค่อยขี่ทีหลังนะจ๊ะมานี่มา หนูชอบมัน <laughs> เราจะนำกล่องออกมาเลย ลบก่อนนะ แล้วก็ทาสีกล่อง ไหนมาดูซิว่ามันจะกลายเป็นอะไร ว้าวที่วางจุกนมเหรอแถมยังมีขวดนมแล้วก็กระดิ่งของเล่นซะอีกอะโอ้โหนี่ฝนตกเป็นเงินแล้วเหรอเด็กน้อยคนนี้ร่ำรวยจริงๆวันนี้วันดีเราได้พาเด็กน้อยมาเลี้ยงที่บ้านหนูน้อยจ้าเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ไม่หยุดเลยแม่เล่านิทานก็ไม่ได้ผลโถลูกรัก คนรับใช้
Yeah.
เห็นไหมเนี่ยหนูน้อยเขาร้องไห้ไม่หยุดเลยอ่ะ
Okay.
มานี่มา ได้แล้วครับของเล่นจุกนมแล้วก็ขวดนมครับ ดื่มนมนะจ๊ะ คนรับใช้ช่วยเอากระดาษทิชชู่เงินมาให้หน่อยสิจ๊ะไหนโอเค เอาล่ะนอนนะจ๊ะลูกรักนี่เอาของเล่นมาเร็วเข้า ได้ครับและแล้วสแมนท่าน้อยก็เผลอหลับไปท่ามกลางความรักของคุณแม่แล้วก็กองเงินกองทอง และในที่สุดลูกสาวของคนจนก็โตแล้วฉันชื่อเทลิซ่าเองค่ะชอบหมีไหมใช่ฉันอยากจะได้หมีมาตั้งนานแล้ว งั้นเราจะติดรูปปิ้นไว้บนกระดาษจากนั้นก็ร่างด้วยดินสอแล้วก็ก๊อปปี้อีกอันนึงทีนี้ก็วาดด้วยปากกาเมจิกสีดำ เย็บเลยแล้วก็ใส่นุ่นเข้าไป อ่ะนี่จ้ะพวกเราทั้งสองคนจะไม่แยกจากกันไปไหนนะสาวน้อยของเราโตขึ้นมาหน่อยแล้วได้เวลาไปโรงเรียนเฮ้ยวันนี้งานเยอะจังเลยต้องทำการบ้านแล้วสิ อะไรโน้ตเหรอ
อืม
ของขวัญสำหรับลูกคนโปรดคุณแม่รู้ได้ไงว่าหนูอยากจะได้ตุ๊กตาหมีแต่ว่าเรามีเงินไม่พอคุณแม่ก็เลยประดิษฐ์ขึ้นมาเอง <laughs> น่ารักจังเลยมาเจ้าหมีน้อยมากินวาฟเฟิลกันนะ เราจะทาสีกระดิ่งให้เป็นสีเงิน จากนั้นก็ใส่ที่จับลงไปได้เลย จริงๆลูกรักตอนนี้มันดึกแล้วนะยังไงต้องไปนอนก่อนแล้วนะลูก แต่ว่าหนูอยากจะฟังนิทานต่อนี่คะคุณแม่
อะฮะ
แม่หนูตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลยดิ้งดิ้งคนรับใช้จ้ะขอนมอุ่นๆแล้วก็คุกกี้หน่อยนะได้ครับ เดี๋ยวหนูไปทำเตียงก่อนนะแต่ยังไงก็เธอไม่ว่าจะดื่มนมแค่ไหนหนูน้อยคนนี้ก็ยังไม่อยากนอน ฮึบกระดิ่ง กริ๊ง มีอะไรให้รับใช้เหรอครับ ขอกินขนมที่มีทั้งหมดในบ้านหน่อยได้ไหมคะอันนี้หนูสัญญาว่าหนูจะหลับฝันดี ได้ครับคุณหนู ว้าวของกินเยอะจังเลย <laughs> อร่อยจัง ดิ้งดิ้ง อยากจะเล่นของเล่นแล้วอ่ะ มาแล้วครับ เจ๋งเลยจะสั่งอะไรอีกดีนะดิ้ง มีใครสั่นกระดิ่งอีกแล้วนะฮะ นี่มันไม่ใช่ของเล่นนะเอาคืนมาเลยไม่อยากจะรู้เลยจะว่านิทานจะจบยังไง และในที่สุดหนูน้อยก็หลับฝันดีไปแล้ว
เราจะปั้นดินเบาเลยอ๋อขอบคุณที่เหยียบให้นะจ๊ะ เราจะทำเป็นรองเท้าบูท แล้วก็พันผ้าก๊อซ
Wow.
จากนั้นก็ตกแต่งด้วยสีทองแล้วก็เพชร วันนี้ครอบครัวที่รวยที่สุดในเมืองมาที่โรงพยาบาล
มีอะไรล่ะครับ คือเราพาลูกไปเล่นสกีบนภูเขาเอลป์แล้วเธอก็ตกลงมาแบบนี้ล่ะครับอ๋อได้เดี๋ยวผมจะเช็คให้เลยนะไม่เป็นไรนะจ๊ะเบบีน้อย
ว้าวในห้องนี้สวยจังเลยฉันไม่รู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนโรงพยาบาลเลยฮะ
ดูสิโรงพยาบาลไม่ได้น่ากลัวเลยใช่ไหม
คุณหมอหนูเบื่อแล้ว
โอ้ได้ได้แบบเนี้ยต้องให้พ่อจ้างลุลามาแล้วล่ะ
โอ้โหคุณลุลาตัวจริงเสียงจริงเลยเหรอคะเนี่ย
แม่เสียงไพเราะจริงๆเลยนะคุณลุลา
เดี๋ยวฉันจะแจกลายเซ็นให้เองนะจ๊ะ หายไวๆนะจ๊ะเด็กน้อย <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มานะ เราจะพับกระดาษแบบนี้เลย หลังจากที่พับอยู่นานมันก็จะได้กลายเป็นกระเป๋า ใส่ที่รัดแล้วก็ที่จับ เป็นอ c เซสซอรี่ที่น่ารักสุดๆและนี่ก็คือร้านกระเป๋าแฟชั่นที่ดังที่สุดในเมืองลาลาทาวน์ที่นี่ทั้งนำเข้าแล้วก็ตัดเองเลยนะ สวัสดีค่ะคือฉันเนี่ยอยากจะซื้อกระเป๋าให้กับลูกฉัน
อยากจะได้สไตล์ไหนครับ
หนูอยากจะได้กระเป๋าอะ <laughs> เชิญดูได้เลยจ้ะอันไหนก็ได้อืมอันนี้ได้หรือเปล่าได้สิจ้ะ
ได้เลยครับงั้นเอาอันนี้นะ
อันนี้จ้ะเท่าไหร่นะห้าแสนละ <laughs> เล็กน้อยนะ
Yay!
และหนูน้อยคนจนก็มาที่ร้านนี้เหมือนกัน
Hello.
แม่คะขอซื้อกระเป๋าได้ไหม
เอาเออซื้ออะไรได้บ้างคะเงินแบบนี้เอ่อขอโทษนะครับไม่ได้เลย
จ๋อไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะให้กระเป๋ากระดาษเธอเองนะจ๊ะ นี่ไง
ว้าวสวยจังเลย
Mm.
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่มานะครับ
เราจะทำโฟโต้บูธ ทาสีขาวแล้วก็สีชมพู จากนั้นก็ทาแล้วมาต่อกัน และตรงนี้ก็จะเป็นเกมบอยเก่าๆเอามาติดไว้ จากนั้นก็ใส่เลนส์ไว้ด้านบนและตรงนี้ก็จะเป็นที่ปริ้นรูป แล้วก็ใส่ผ้าม่าน ดูเหมือนของจริงเป๊ะเลยอะทีนี้เราก็สามารถถ่ายรูปกับครอบครัวหรือกับเพื่อนๆได้ ครอบครัวแสนจนของเราออกมาเดินเล่นวันนี้อากาศดีจังเลยค่ะ
งั้นไปถ่ายรูปด้วยกันไหมจ๊ะลูกรักมาเร็วเข้า
ดีค่ะ ส่วนครอบครัวรวยๆก็เดินมาพอดี มาเชิญนั่งเลยจ้ะลูก ว้าวดูสิรูปน่ารักจังเลยนะอ๋อคุณคะลูกของเราหน้าตาคล้ายๆกันเลยอ๋อไม่จริงนะ นี่มันหมายความว่าอย่างไง ไงเธอกับฉันเหมือนพี่น้องกันเลยนะ ส่วนครอบครัวที่รวยที่สุดก็มาถึงพอดี เออเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ ว้าวทั้งสามคนอะไรจะคล้ายกันขนาดนี้นั่นสิไม่เคยเจอฝาแฝดสามคนแบบนี้เลย <laughs> ดีจังที่เราสามคนมาเจอกัน งั้นถ่ายรูปด้วยกันมาและเรื่องบังเอิญก็กลายเป็นมิตรภาพคนจนคนรวยและคนรวยรวยก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน เราจะทำฐานสกีจากขวดน้ำ จากนั้นก็ติดแผ่นโฟมแวววาวแล้วก็ที่เหยียบ และจะต้องใช้ไม้สกีด้วยนะ จากนั้นก็ใส่ลูกปัดไว้ด้านบน ติดที่จับ และในที่สุดครอบครัวของเราก็ได้ไปเล่นสกีสักที ครอบครัวรวยชวนครอบครัวจนไปเล่นสกีเพื่อให้เด็กทั้งสองได้มีเวลาร่วมกันดูสิ ไม่เป็นไรฉันน่ะล้มมาหลายทีแล้วไม่เจ็บหรอกนะเออฉันเองก็อยากจะทำมั่งอันนี้จ้ะอุปกรณ์ของเธอเอาไปเลยว้าวเทริซ่าเธอไปฝึกมาจากไหนกันว้าวเป็นโปรจริงๆนี่เล่นครั้งแรกเหรอ ว้าวเจ๋งไปเลย และแล้วก็มีนักธุรกิจเดินผ่านมาพอดีเลย
skill ของเธอเนี่ยท่าทางมีพรสวรรค์ใหญ่เลยยังไงฉันจะให้ทุนเอาไว้นะและนี่ก็เป็นรางวัลของเด็กที่ทำผลงานได้ดีและเล่นสกีครั้งแรกก็แสนจะ perfect
เย้ ตอนนี้ฉันรวยเหมือนเธอแล้วนะ